สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องอะไรคะ
สุ่มลาบูเบ้
ลาบูบู
V2
V2 ด้วยนะ V1 มีไหม
มี
ไม่มี <laughs> มาแกะแล้วนะคะ ขออนุญาตแกะจากตูดบูนะคะ ตูดบูอยู่ไหนเนี่ยตูดบูเมื่อกี้แงะไปแล้วยังแงะถูกปะเนี่ย เมื่อกี้แงะหัวเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อกี้แงะอันนี้ไงอันนั้นแงะตรงนี้แล้วไงแงะอย่างนี้ถูกไหม
เออแป๊บนึงนะคะ
แงะจากรอยพับมันเนี่ยใช่ไหม
ต้องแงะข้างบนห้ามโดนข้างล่าง
โอเคให้แงะตามร่องมันใช่ไหมคะ อ่ะ
ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยแกะ
ในผู้เชี่ยวชาญถ่ายหน้าผู้เชี่ยวชาญหน่อย
ไม่เอา
ผู้เชี่ยวชาญด้านอะไร
งั้นกล่องสุ่มมีประมาณ
ด้านกล่องจุ่ม
40 อัน
อันนี้เรา
50 ต่างหาก
เป็นมือใหม่มันจะขาดไหมเนี่ยน้องพิมมันเป็นอย่างนี้แล้วนะจะขาดไหมเนี่ย
มีโอกาส เพราะว่าอันนี้ไม่เอาอันนี้ไป
เพราะกาวมันไม่ออกมาไม่ใช่อันนี้มันเป็นพับไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ค่ะมันอันนี้มันขาดค่ะมันติดตรงนี้อยู่
อ๋อต้องแคะจากตรงนี้ อ๋อผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะ ทำอย่างเงี้ยก็ได้
อ่ะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วย
ค่ะเห็นหน้าผู้เชี่ยวชาญติดมันขาดไปแล้วอ่ะ
ผู้เชี่ยวชาญทำขาด ผู้เชี่ยวชาญ
เป็นหลักก่อนนะ นี่ถ่ายอยู่เหรอเนี่ย
ถ่ายอยู่ผู้เชี่ยวชาญมาถ่ายผู้เชี่ยวชาญหน่อย ผู้เชี่ยวชาญนะคะอันนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาต้องสอนวิธีแกะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายเราก็ทิ้งกล่องอยู่ดี <laughs> เราจะเพื่ออะไรก็
ฉีกเถอะ
ไม่แต่ตรงเนี้ยได้แล้วไง
ไม่รู้ อ๋อแล้วเราถ้าเราจะเอา secret เราก็ต้อง
ตรงเนี้ยได้แต่ว่า
ถ้าเราแกะได้ secret เราจะขายต่อในราคาถูกๆนะคะ
5,000 1 ล้านบาท
11,900 บาทราคาท้องตลาดอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะตอนนี้โอเคไหมคะพร้อมขายเลยไหมคะ
เขาสู้เหรอ
ไม่รู้
อะไร
อ้าวผู้เชี่ยวชาญไหวไหมเนี่ย
มันได้แต่ฝั่งเนี้ยค่ะแกฝั่งนี้ไปแล้ว
อ่ะให้ผู้เชี่ยวชาญกว่าส่งไปผู้เชี่ยวชาญกว่าเร็วข้างๆเร็วผู้เชี่ยวชาญกว่าอยู่ทางนี้
ถึงมือผู้เชี่ยวชาญกว่า
เอาพูดหน่อย
ต้องให้ผู้ถึงมือผู้เชี่ยวชาญกว่าอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญอันนี้คือแม่ผู้เชี่ยวชาญ
ไม่อันนี้คือ ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก
ระดับโลกอ๋อคนนี้ระดับโลกเลยโอ้โห สับเลยค่ะเพราะว่าเขาเคยสับหมูสับมาก่อน <laughs> ก็เลยเน้นสับ สับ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  ดูการ์ดไหมครับดูการ์ดไหมครับคนนี้
ไม่กลัวครับ
ดูการ์ดไหมครับ
ดูค่ะจะเพื่อดู
ไม่ดูการ์ดหรอ
ชกไหมครับชก
ใช่ครับ
ชกไหมชกไหมชกไหม หรือจะแชป
ชก
พิมพ์ใจชกก่อนไหมพิมพ์ใจชกไหม
ต่อยไหม
หนูชก
อ๋อพิมพ์ใจจะชกเหรออ๋อพิมพ์ใจชก ชกคืออะไรนะชกอ่ะไหนชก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 คนข้างๆให้ดูก่อน
ดูกาก่อน
<laughs> ตื่นเต้นนะ ชกเร็วชกชกชก
ได้แล้วอะไรอ่ะ
ชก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 
เห็นแบบ คืออะไรคะ
สีขลุด
ไม่ใช่สีเขียว
อายะอายะอายะ
ยัง เต็มกล่องเลย
ไหนตัวอะไร
แกะเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆไหนฉีกตรงไหน คนนี้ไหนไหนที่ฉีกอ่ะคนนี้สนุกตอนฉีกคนนี้แหละ ฉีกมาเลย
เริ่มฉีกให้เลยครับ
อ่ะฉีกไม่เริ่มไม่ได้อ่ะให้พี่สาวคนสวยเริ่มให้อ่ะ
เล่นให้นิดเดียวนะครับจะฉีกหมดเกือบหน้าเหมือนกันค่ะมือมัน
อ๋อได้ฉีกเริ่มให้น้องนิดเดียวอย่าฉีกอ่ะให้เริ่มให้น้องโอเคอ่ะน้องหันมาทางนี้ครับหันมาทางนี้โอ้ได้ตัวอะไรไหนดูสิ
ไอตัวอะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักนะ
แล้วฉีกถุงแบบนี้เลยเหรอ ฉีกถุงแบบนี้ได้เลยเหรอ
ขอดูหน่อย ดูแมว
ไหนโชว์หน่อยสิไม่กล้องยังไม่จับลาบูบูได้เลยอ่ะเจอแต่มืออุ้ย
แป๊บนึงทำให้ขนฟูก่อน โชคดีนะเพราะมันบางตัวมันหลับตานะโชคดีนะ
โอ้ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อยากได้
นี่ได้บูแล
อยาก้ได้อยากได้เหมือนหน้ากล่องเลยดูสิอยากได้อะไร
วได้น้องบู โอ้นี่ได้นี้เลยไม่ได้ secret ได้ตัวนี้ก็ยังดีใช่ไหมเนี่ย
อยากได้แบบผมอยากได้ตัวนี้พอดีอะ
อ่ะ ไหนดูซิพี่ผู้ไทยกันอุ้ยหน้าเหมือนน้องบูเลย โอเค bye bye ปิดคลิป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 
เหมือนกับเจ๊พิมพ์เลยหน้ากล่องเหมือนกับเจ๊พิมพ์